อันนี้ที่โรงแรมรัตนโกสินทร์ใช่ไหมแม่ถ่ายไว้ให้ดูนะ มีอะไรบ้างอะลูก หนูดมอะไรบ้างคะ
อืม
หงไทยเหรอ สีอะไรบ้างคะ
สีขาว
สีขาว สีอะไรอีกคะ
สีเหลือง
สีเหลือง สีอะไรอีก อ๋อ ที่นี่โรงแรมรัตนโกสินทร์นะคะ ป้านัทจะพามาไหว้พระเขี้ยวแก้วคืนนี้
สีเขียว
สีเขียว นายก็เล็งใส่เลยนี่ เล็งใส่เลย อ่ะ มีอะไรบ้าง อันนี้อะไรคะ
ยาหมองขาว
ยาหม่องขาว
ยาหมองแดง
ยาหม่องแดง ผู้เชี่ยวชาญ โอ้ แล้วก็มีหลายอันให้ดมด้วยอ่ะ อันนี้อะไรคะ บอกชื่อได้สิลูก
เพียงตีเอว
เสียงเพียวยิ้ว แม่วางกระเป๋าไว้ตรงโน้น นี่อะไรคะ
เพียงตีเอว
เสียงผิวเหมือนกัน
เพียงตีเอว
เสียงผิวเหมือนกัน อ่ะ ลูกจะเอาไหนคะ
ออยเมน
ออยเมน
บาม
บาม นั่นอะไรคะ
อืม
นั่นอะไร แม่อ่านให้ดูสิ แม่อ่านให้ คืออะไร เทสเตอร์
อืม
ตรา ตาช้างทอง อ่ะ อันนี้ล่ะ นี่ก็ตาช้างทองเหมือนกันหรอก
อืม อืม
แต่อีกสีหนึ่งโอ้ tester เพียบเลย
ลายเหลือง
โอ้ tester เพียบเลย ต้องอุดหนุนพี่เขาด้วยนะ
เพียงตีเอว
พิงเพียวอิ้ว อืม เยอะเลย แบตแม่ก็จะหมดนะ
พาเทล
Soft Tail
ท็อปเทล
Soft Tail Pastel
ยาดมเปยเทียน
ยาดมโป๊ยเซียน
หงไทย
หงไทย
ยาดมตาเสีย
อะไรนะ
ดมตาเสีย
ยาดมตราเสือ ดมเฉพาะ tester นะลูกนะ
เทียงเปียว
เซียงเพียว
ถนนปะ
สมุนไพร
ถนนไป
สมุนไพรอ่ะ รบกวนหน่อยนะ <laughs> อ่ะ
เปปเปอร์มินต์เปียว
Peppermint Field วันนี้ที่โรงแรมรัตนโกสินทร์โอ้ถูกใจนายเลยเนี่ย อ่า
ตะไคร้
ตะไคร้ คุณแม่วางกระเป๋าไว้ตรงโน้นนั่นนะลูกนู่น นู่น นู่น
พิมพ์เสียนน้ำ
พิมพ์เสนน้ำ
หงไทย
หงไทย เดี๋ยวป้านัทจะตามมาตอนสี่โมงเย็นนะ เรา แล้วก็ครูเก๋ เดี๋ยวเราค่อยไปไหว้พระเขี้ยวแก้วกัน
หงไทย
หงไทย หมดยังเนาะ
เปปเปอร์มินต์เปียว
Peppermint Field ร้านพี่จะปิดแล้วนะลูก
หมอเฉลิม
หมอเฉลิม อ่า อืม ใกล้ละ <laughs> อันนี้ก็คือ อ่า โพทองลูก
อืม
อันนี้คุณแม่อ่านให้
ตะโมลง
โพโพหยก อ่ะโพหยก
อืม
อ่ะ โพหยก อ่า เดี๋ยวพี่จะปิดร้านแล้วนะ เกรงใจนะลูก อันสุดท้ายยังคะ อ่า
ตะโบลก
ตราโพหยก อ่ะ เก่งค่ะ ส่วนมากเป็นโพทองนะลูก ถ้ามีสามคนเป็นโพทองโพทองลูก
โพธิ์ทอง
โพทองจะมีตราคนสามคนนะลูกเนี่ยโพทองเงี้ยค่ะ นี่ก็โพทอง โพทองจะเป็นรูปสามคนนะ
โพธิ์ทอง
โพทองนั่นมาแล้ว
ตะไคร้
ตะไคร้ อันนี้คนนี้เป็นเด็กโชคดี <laughs> คนเด็กโชคดี อ่ะ อ่าโพทอง
โพธิ์ทอง
โพทอง โพทอง อ่ะ อ่ะ โอเคยังอ่ะ
โอเคครับ
สุดท้ายแล้วโพทองเหมือนกัน
โพธิ์ทอง
อ่ะ อ่ะ หนูซื้ออะไร หนูซื้ออะไรครับ อ่ะ หนูซื้ออะไร อุดหนุนพี่เลย อ่ะ อันนั้นแกะได้ไหมคะ หรือว่าต้องเป็นแผง อ๋อ ทุนหัว อ่ะ รบกวนพี่หน่อย อ๋อ โอเค เอาตรงนั้นลูกพี่เขาฉีกอันนั้นให้ มี มีทางโน้น ไปเอากับพี่เขาป่ะ อันนี้โชว์ โชว์ลูก อ่า จ่ายเองเลยครับ หนูจ่ายเองเลย แบงค์ แบงค์ร้อยมีไหมคะ มีไหม อ่ะได้ แบงค์ร้อยได้ค่ะ แบงค์ร้อยได้ โอ้
โอ้โห
ใส่ถุง <laughs> ขอบคุณพี่ด้วยลูก ให้ดมตั้งนาน โอ้ รองเท้าก็สวยนะ